สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง สมอน ซี เอช วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ หลังจากที่ไม่ อัดคลิปกาชาเกมนี้มานาน นานโคตร ซึ่ง ก็มีตู้บูเลตเข้านะครับผม ที่จริงก็ แอบกระหน่ำเปิดไป นานอยู่พอควรนะ แล้วก็ตู้ซาโบ กับสโมกสเต็มสปีดนะครับผมก็มา เราจะมาทำการเปิด บูเลตกันนะครับ เอาให้ ห้าเอ้ยเอาให้หกดาวไปเลย มาดูกัน เลดอป สี่ดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สเต็ปสปีด ดอปบูเลต พิกอัพ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนตัวที่เหลือก็ ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ มันตีแรก เอาเกลือไปแล้วจ้าวันนี้ มันตีสองเกลือไปแล้วจ้าวันนี้ โอ้โห ชิบหายแล้ว อืม มาแบบนี้ โอ้โห นามิ ปึ๊บ ยัง ยังไม่ออก เมื่อวานก็ เค็มดราก้อนบอลเลเจนด์ไปแล้วนะ วันนี้ก็ขอหน่อยเหอะ มาแล้วครับ หนึ่งตัวบูเรต โอ้ มาอีกแล้วครับผม พร้อมกับ เอส วิ่งนะฮะ ตอนนี้ก็บูเรตเวลเจ็ดสิบ อืม ลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่ออะแป๊บนึง เอ่อ อ๋อ คิซารุ โอเค โอ้โห อยู่ดีๆก็ลืมชื่อ พลเรือเอกได้ยังไง โอ้ ตอนนี้ สโมเกอร์นะครับ โอเค เริ่มกลับมาเงียบเหงา ไป อืม ยัง ยังเค็มอยู่นะจ๊ะ มาแล้วบูเลต เวลแปดสิบไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ โอเค โอเค เฮ้ย เพชรสวยอะ หนึ่ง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  <laughs> ปึ๊บ เอ้า เฮ้ย ซาบูแดง เอ้า มึงมาอยู่ในตู้นี้ได้ไงเนี่ย มึงไม่ใช่ตัว เอ้า เอ้า ซาโบมาได้ไงวะ มึงอยู่ในตู้คู่กับลุงฟูจิ ไม่ใช่เหรอวะ มึงมาได้ไงเนี่ย โอเค เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรผ่านไปได้บูเลต หก ได้บูเลตเวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ปั๊บ รอวิ่งนะครับผม ก็ยังเป็นถือเป็นตัวที่ ป่วนอยู่นะ รอวิ่ง แต่มันต้องห้าดาวไม่ก็หกดาวเนี่ยสิ ถึงใช้งานได้ดี เอาง่ายๆเกมนี้สี่ดาวอ่ะมันใช้ได้แค่ช่วงแรกๆนะครับ แล้วหลังมาคือจะสู้คนอื่นไม่ได้เลยนะ อุ๊ย ซาโบแดงมาอีกแล้ว มาแล้ว บูเลตแปดห้า เอาแต่ตรงถ้าจะรีไอดีนะครับผมให้แนะนำให้รีได้ห้าดาวมาเบรกสักตัวนะครับ นะ แล้วต้องเป็นตัวที่แบบโหดโหดโหดแบบ เอ้ยแบบตัวที่แบบ พอเล่นไปรอดนะครับ ห้าดาวอะสักตัวถึงจะพอเล่นนะฮะ ตอนนี้บูเลตเราก็แปดสิบห้าไปแล้ว ปรับ ไอผี อื้อหือ จำได้เลยกู อืม อืม เอส มา อีกหนึ่งตัว เอาแล้ว เริ่มเงียบเหงาแล้ว บูเลตกูไม่ออกแล้วจังหวะนี้ อีกสักตัวมาเหอะบูเลต ปั๊บ รอวิ่ง ชิบหายแล้ว เหลือสี่ร้อยเพชรแล้วนะครับจังหวะนี้ ปั๊บ อืม อ่า บูเลต มาแล้ว เพราะว่ามันมีแบบถ้าเปิด ครบ พันห้าร้อย เพชรนี่จะได้บูเลตอีกสองตัวนะ มันจะเป็นเวลหนึ่งร้อยพอดี เนาะ ถ้าเปิดครบพันห้าร้อยเพชรนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้บูเลตห้าสิบใช่ไหม เก้าสิบ โอเค ไปเปิดตู้อื่นเลย ยังไงเราก็ได้อยู่แล้วร้อย เอามาเปิดตู้สโมเกอร์กันดีกว่า สเต็ปฟรีได้โซโล มันเสียกี่เพชรเนี่ย ห้าสิบ หนึ่ง ห้าสิบ สองร้อย สองร้อยเพชร งั้นสินะ โอเค ปั๊บ สโมกสเต็ปสปีดมาแล้วครับผมหนึ่งตัว คู่กับแชงค์ ปั๊บ ตัวที่สองมาแล้ว ปึ๊บ โอเคครบ ตกใจหมด อืม ลูฟี่สองปี ปรับสโมกสเต็ม ห้าดาว จ้ะจ้ะ โอเค ได้ตัวมาอีกหนึ่งตัวแล้ว อืม มา บูเลต ปาบ อืม เรียบร้อยครับผม บูเลต หนึ่งร้อย ฮู้ฮู้ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่ อืม อยู่ดีๆก็อยากเปิด มา แปะ เกลือ โอเค ก็ ประมาณนี้นะ บูเลตร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวกันนะผมในคลิปหน้านะ อัพเวลไปเลยจ้า ซึ่ง บูเลตจัดว่าเป็นตัวที่แบบแรงตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย ขอตัวอนุญาตไปปั้นเหรียญและ ของต่างๆนะครับ เพื่อให้มันเป็นการรีวิวบูเลตที่ดี ตัดสินใจยากไว้ว่าจะเอาบูเลตคู่อะไร รอวิ่ง เอสวิ่ง หรือซาโบไฟ อืม รอวิ่งก็น่าสนนะ อืม เอา เอ็ดวิ่งมีพลังเยอะกว่าเนาะ ซาโบไฟก็เยอะ แต่ ตัดสินใจยากแฮะ อืม เอาเราวิ่งไปป่วนดีกว่า โอเค นะ ก็ ยัง มันยังเหลือกระชาฟรี ตั๋วฟรี คอมแบ็กอยู่ มันก็เกลืออยู่แล้วแหละ ตั๋วฟรีอะ ปึ๊บ แล้วก็การันตีห้าดาว ปั๊บ โอเค ก็แค่นี้เนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับการเปิดบูเรต ในคลิปหน้าเราจะมารีวิวกันนะครับผม ขออนุญาตไปปั้นก่อน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ